สบายดีจ้าป้าลุงเบิร์ดสู่ทุกคนด้วยจ้า แม่นี่น้องลุงกาสีมาเปียผมให้แม่อ้นด้วยจ้า แม่เปียให้น้องลุงน้องลุงก็เปียให้แม่
เบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดงามบ่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดให้ตุ๊กตาเพิ่นตลอดหั้นนะ แต่มาเฮ็ดให้แม่มึงดู
มาเห็ดใส่อีแม่ของจริงเลย
เฮ็ดของจริงเลย หวีหวีดีๆ
ให้ลมมันหา
ปิดซะก่อน เอาสิได้บ่นี่ จะให้เปียง่ายบ่นี่
นี่ก็
จะบ่ไปอัดตู้ไว้อันเสียงตู้ปั่นผ้าดังบ่ดัง ไปปิดตู้ไว้ไว้
โต
อันนี้ละประตูอันนี้แหละสิกั้นน้องบ่ให้คานออกไปทางเฮือนครัว
ล็อกไว้แล้วมา
ทางหน้าก็คืออยากใส่แว่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ให้มันงามเลย
ใส่แว่นแล้วใส่ผ้าม่านเอาหั้นนะ ใส่แว่นเลย กันบ่ให้คนน้อยคานลงหลุม เป็นหมื่นพู้นแหล้วคันใส่ก็เพราะว่าบ้านทางหลังนี่ก็ยัง5,000 บาทแหละ บ้านด้านหน้าก็ยังเป็นหมื่นพู้นละ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย คิดอยู่คืออยากใส่แว่นเลื่อนเอาหั้นนะ แบบทางหลังนั่นแหละ แต่ว่าทางหน้าเนี่ยมันสิเลื่อนบ่ได้ดอก มันสิใส่แบบเป็นยู้เอา แบบสุกเอาหั้นนะ เพราะว่าพื้นที่มันบ่พอ ทางนี้มันคานหม้อแบ่งไผ่
แมวขอแบ่งโคมก่อนเด้อ
ทางนี้บ่คาดอก ทางนี้สิได้อยู่ คันเฮ็ดก็ต้องใส่แบบยู้เอา สุกเอา แบบผักเอานะพี่น้อง ทางไทยเอิ้นผักเนาะ เบิ่งใส่เบิ่งด้านหลัง นางลงเพิ่นเฮ็ด เอ้า
เฮาบ่ได้มัดขึ้นเทิงได้แม่
จะเฮ็ดได้จะเปียรวบไปเลย บะ
เฮาเปียอยู่ทางลุ่ม
เออ เอาเปียเบิ่ง ให้เฮ็ดให้แม่งามๆได้ เบิ่งดูลูกสาวแม่นี่สิเฮ็ดให้แม่งามอยู่บ่นี่
เฮามัดไปสองเส้นจังย่างขาดเลย สองเส้นไปเลย
เห็นแต่ละมื้อนะเพิ่นนะเปียผมให้ตุ๊กตาเนาะ
ก็เลยอยากให้เฮาเปียผมใหม่
เออเปียผมให้แล้ว ในเครือมักนอดกันลามยาวมาเลยไม่ใช่เอาผ้าพันตัดทิ้งใช่ไหม มันหกลูกเอ้ย แล้วแหละ
ได้แล้ว
อ๋อแล้วแหละ งามอยู่บ่พี่น้อง คือยานค่ะลูก
อ่ะหาเฮาได้มัดอยู่นี่
แล้วแหละ
หาเฮามักแบบนี้เลย
มักเลย เอ้าทางหน้าได้ใช่มีแค่นี้ ฮะ แล้วเลย
อือฮึ
แล้วเลย ใช้ปิ่นกล้องให้เบิ่ง FC เบิ่งดู
นี่
เห็นบ่ เห็นอยู่บ่ในกล้อง
เห็นอีหาเฮามัดชมผมนี่อยากคือเอลซ่าเลย
โอ้คือเอลซ่าบาดนะ ก็คือเอลซ่าไปช้างบาดนะ ของเจ้าได้ซะ
ของเฮามัดขึ้นเทิงอีแม่มัดให้
มันหลวมลูกเอ้ย ฮะ ตกไปแล้ว
เอ้ากะ
เออเขาเห็นแนวนี้บ่ ฮะ หันจะเปลี่ยนได้นี่ลูกมันหลุดไปแล้ว
เฮาเปียคือเอลซ่า
โอ้ยผมแม่น้อยเดียวนึงเบิ่งผม ถ้าน้องออกนี่แห้งออกแห้งกันเหียหลายกว่านี้
ฮะ
ผมมันเลยหล่นเบิดแล้วลูก
ผมมีแมวมันมาก่อนมามันสั่นเด้เฮาก็เลยมัดเขาบ่ได้
น้องจับแหน่นหมดแล้ว น้องจับนั่นจับนี่ได้พุ่นแล้วจังเศร้าหล่น
เด้
หล่นหล่นหล่นมื้อนี้
เผื่อน้องสิจับได้
มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว
วันที่หยังไม่รู้
ให้เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้องมันหลวม
อีแม่สิเอาสองเขา
เออเอา เขาต่ำๆนี่แหละแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะเฮ็ดเขาสูงกะ บ่แม่นเด็กน้อย แบ่งผมก่อนเอาหวีแบ่งผมมันครึ่งแล้วว่า
อันนี้
เอาหวีอะแบ่งผมมันครึ่งแนวใดมันครึ่ง ครึ่งหัวหาเฮ็ดแนวใดมันจึงครึ่ง
ให้มันครึ่งกลางบ่
เออ มันครึ่งกลางเลย
ครึ่งแล้ว
ครึ่งละมัดมัน
อีแม่สิให้เฮามัดแก้ ต่ำๆ
เออ แม่ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
มัด
เออแม่ เฮาไปเตรียมยางก่อนได้บ่
อ้าว เตรียมยางอีกวันนี้
ก็ก่อนที่เฮาสิมัดแก้ให้อีแม่หา มันต้องเปียก่อน อ้าวสิหาวนอนแหละ
หาวแล้วแม่บ่ได้นอนเบิดคืนแม่เที่ยวแต่เหี่ยว
อ้าวบ่ได้นอนเบิดคืน
เที่ยวเหี่ยวจนแจ้ง
ป้าเที่ยวแนวตอนแจ้ง
เอ้าสิหลับหน่อยหนึ่งแล้วผัดปวดอีกแล้ว มานอนแล้ว คะว่าสิหลับอีกแล้วปวดอีกแล้ว
<laughs> เปิดอีกแล้ว
ชั่วโมงละเทื่อ
คนท้องต้องลำบาก อดทนไว้
ทนไว้ลูกสาวบอก
แม่เดือนใดน้องสิเกิด
เดือนหน้านี่ละลูก
อ๋อ
เดือนหน้านี่น้องก็เกิดแล้ว เป็นเด็กน้อยแอบแบวเลยวัน เอ้าบาดนี้เอ้า
มาจะคือทรงอมวยเลย
เฮ็ดเบิ่งดูบาดนี้ เฮ็ดให้แม่เลยบัดนี้
ได้แล้วครั้งหนึ่ง
ได้แล้วครั้งหนึ่งเอาครั้งหนึ่งบัดนี้
<laughs> อีแม่สิให้เฮามัดแบบนี้ อีแม่ฮ้อนเด้
เออมัดเอาแล้วแต่เจ้าจะเฮ็ดเบิ่งดู เจ้าว่างามบ่
นอน
สงสัยแม่สิได้พักผ่อนแล้วแม่อยากนอนแล้ว
บ่ามันมัดผมแล้วแหละ นอนเนาะ แล้วก็ลาคลิปนำ
เดี๋ยวก็ลาปลาลุงแล้ว
ช่องไผก็
ช่องเจ้านะ
อ๋อช่องเฮา
แล้วแล้วก็เฮ็ดอมวยให้แม่
ยัง เฮามัดอยู่ ได้บ่
ได้แล้วบ่ ยังเนาะ
ยัง จักหน่อยก็สิแล้วแล้ว
เอาเฮ็ดมาแล้ว
อีแม่นอนแล้วติ
เออแม่เมื่อยเลยเด้แม่ลุกแต่เช้าๆ ลุกเฮ็ดอยากเฮ็ดกินให้ซุมเจ้าหั่นแหละ
ให้เฮาแล้วก็เอ้ยนางน้อย
แล้วก็สิไปหานอนพักผ่อน
ป่านนี้สาวอ้นยังบ่มาอยู่บ่ อาบน้ำช้าช้า
สามเทื่อแล้วหาวเด้อลูก
สามเทื่อเลย เร็ว
โอ้ย
อันน้อยอันใหญ่เลย
<laughs> โอ้ยแล้วเลยพี่น้องเอ้ยลูกสาวเฮ็ดหายเป็นอะไร
แม่บ่ฮ้อนเลย
เออบ่ฮ้อนแล้วลูก
ได้บ่
ผู้ผ่าขี้ริ้วเก็บไว้เด้อลูกเด้อ
เลย
ว่าเพิ่นเฮ็ดให้แม่ข้างสูงข้างต่ำเอาโอ้ย นี่ก็ได้แล้วลูกสาวเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย เอาลาปะลุงซะมาถ่ายรูปมาถ่ายรูป ลาปะลุงซะบัดนี้
คลิปนี้น้องรุ้งก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องน้องรุ้งคนน่ารักด้วยจ้า บ๊ายบาย
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องรุ้งเด้อจ้าเด้อขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามารับชมช่องนางเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย
อย่าข้ามโฆษณาด้วยจ้า